สะใจมาก
โหดมากแม่ต้องมาดู
หยุดบูลลี่
เลิกได้แล้ว
มันเป็นหนังที่ทุกคนควรจะมาดูนะครับ มันเต็มไปด้วยความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นแบบสนุก ตื่นเต้น แอคชั่น ซึ้ง เศร้า
นางเอกของเรื่องก็คือแบบว่าเล่นบทดีมากตีบทแตกค่ะ
สนุกแล้วก็น่าตื่นเต้น
โอ้ยรู้สึกชอบมากเลยค่ะ
รู้สึกสะใจมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยสะท้อนสังคมได้ดีมากๆเลยค่ะ หลายๆซีนในเรื่องนี้เนี่ยดูแล้วรู้สึกอินไปด้วยมากๆ บางตอนเนี่ยกั้นหายใจตามไปด้วยเลยนะคะ
ในเรื่องเนี่ยจะเห็นว่าบริบทต่างๆ ทั้งเพื่อนหรือว่าการกระทำของคนในเมืองเนี่ยมีผลต่อตัวละครที่ทำให้แบบเขากระทำออกมาค่ะ
ตลอดระยะเวลาของหนังไม่มีช่วงไหนที่น่าเบื่อเลยนะครับ
ความแบบซ่อนความฮาเล็กๆของหนังเรื่องนี้ก็คือแบบเลิศต้องมาดูนะคะสาวๆ
มันซีดอุย
ให้ทุกคนนะครับเปิดใจแล้วก็เข้ามานั่งดูกัน ยังไงก็คุ้มค่าบัตรจริงๆครับ
อยากให้คนที่ชอบบูลลี่คนอื่นอะไรเงี้ยเราลองได้ดูเพราะจะได้รับรู้ถึงความรู้สึกของคนที่โดนบูลลี่นะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองมาดูกันพล็อตเรื่องก็คือแปลกใหม่นะคะ สนุกมาก
แนะนำให้สาว plus size ทุกคนมั่นใจ เป็นตัวเอง ตัวแม่จะแคร์เพื่อค่ะ
พิกกี้อย่าบูลลี่คนอ้วน วันนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
สะใจมาก
อย่าคิดลองดีกับคนอ้วน พิกกี้อย่าบูลลี่คนอ้วน 26 มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์